เนี่ยค่ะท่านผู้ชมไม่ได้เก็บกระเจี๊ยบสองวันนะคะ ฝักเต็มเลยค่ะ ฝักใหญ่ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าแก่หรือเปล่าเนาะ ก็ไม่ได้เก็บสองวันนะคะ ติดฝักเยอะเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็พามาเข้าสวนเช่นเคยนะคะ สวนน้อยๆค่ะที่หลังบ้านนะคะ ปลูกผักกินเองแบบอินทรีย์ปลอดสารค่ะ ตรงนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบที่ไม่ได้เก็บสองวันนะคะ ฝักใหญ่แล้วค่ะ แต่เรายังไม่ได้บีบดูเลยนะคะว่าแก่หรือยังเนาะ นี่ค่ะ ถ้าเราไม่เก็บก็จะแก่นะคะ เสียดายค่ะ ถ้า ถ้าเขาแก่นะคะ ก็จะ ต้องปล่อยนะคะ กระเจี๊ยบนี่ปล่อยนานไม่ได้ค่ะ เกินสองวันสามวันไม่ได้เลยนะคะ ค่ะ ก็จะพามาชมต้นมะละกอนะคะ ที่มีอยู่ต้นหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็ เริ่มสูงขึ้นนะคะ แล้วก็ติดดอกแล้วค่ะ เนี่ยเห็น เห็นติดดอกนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะร่วงหรือเปล่านะคะ ขอภาวนานะคะ ให้รอดพ้น หน้าฝนไปได้นะคะ เพราะว่าต้นนี้ปลูกใหม่นะคะ แล้วก็จะพาไปชมต้นเก่าเนาะ ค่ะ ต้นนี้ก็จะเป็นของปีที่แล้วนะคะ ใบเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกปี อันนี้สองปีแล้วนะคะ ต้นนิดเดียวค่ะ ต้นนิดเดียว ออกดอก แต่ก็ร่วงนะคะ ติดดอกเยอะแล้วแต่ร่วงนะคะ แล้วก็ใบไม่สมบูรณ์แบบนี้ค่ะ จะเน่าก็ไม่เน่า จะตายก็ไม่ตายก็ จะตายก็ไม่ตายนะคะ เหมือนปีที่แล้วอะค่ะ พอหมดฝนก็ แคระแกรนนะคะ แล้วก็ไม่โต แต่ว่าไม่ตายค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นของปีที่แล้วค่ะ แล้วก็จะมีต้นนี้นะคะ หนึ่งต้นเนาะที่ให้ความหวังเรานะคะ ชอบกินมะละกอค่ะ ก็จะ อยากปลูกนะคะ แต่เราไม่มีพื้นที่เนาะ ถ้าเราปลูกมะละกอแล้วพวกนี้นะคะ อีกหน่อยก็ถ้ามะละกอโตก็ปลูกไม่ได้นะคะ แล้วก็มีตรงนี้ต้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ถ้าต้นนี้โตก็คือจะไม่ได้ปลูกผักแล้วค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ในแปลงผักเลยนะคะนะระหว่างสองแปลงนี่ค่ะ ถ้าเขาโตก็คงเป็นร่มเงานะคะ ปลูกผักไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะต้นยืดเนาะ แต่เราก็เลือกที่จะเอามะละกอไว้นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าชอบมะละกอค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบวบหอมนะคะ ที่ห่อผลไว้นะคะ มีน้ำเต้าด้วยนะคะ ว่าลูกนี้แล้วกับลูกนู้นนะคะ น่าจะไม่โตค่ะ ค่ะ แล้วก็ตัดกระเจี๊ยบลงมาแล้วนะคะ ก็ที่เห็นฝักเหลือนั้นนะคะ ก็จะเป็นฝักแก่นะคะ บีบไม่ลงแล้วค่ะ ฝักแก่เรียบร้อยนะคะ ตรงนั้นเนาะ ก็เอาไว้ทำเป็นเมล็ดพันธุ์ละกันค่ะ นี่ค่ะ ที่ตัดมาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปตัดกวางตุ้งตรงนั้นนะคะ เล็มกวางตุ้งก่อนเนาะ เพราะว่าเขาไม่สวยเนาะค่ะ เมื่อกี้นะคะ ก็ได้ไปเก็บผักปลังนะคะ มาได้กำหนึ่งนะคะ ก็จะมีกวางตุ้ง ผักปลัง แล้วก็กระเจี๊ยบอะค่ะ ที่ตัดมาได้แล้วนะคะ ก็เต็มถาดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บมะเขือไปไว้อีกนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ท่านผู้ชมก็ไปเก็บมะเขือมาเพิ่มเติมนะคะ ผักวันนี้ก็คือเนี่ยค่ะ ได้เต็มถาดเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ